สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่
เออ
สวัสดีครับพ่ออ้วน
ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะพ่ออ้วนเนาะ
ครับ
เออ
ค่ะ ที่มาตามพ่ออ้วนค่ะ ฝันนะบอกคุณพ่อหลังจากที่หายไปคลิปแรก
ฝันเมื่อคืนนี่แหละยังว่า
ฝันแนวใดเนาะ
ฝันคือยังผู้เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเราส่วนไปคือยังสิไปเที่ยวไปเล่นใช้ตลาดตะลี่นี่ละ
ค่ะ
ไปน้ำเขาคันว่าไปงานไปการเนาะท่านก็คือคืองานคือมีงานมีหยังบุญเขาดีละ
อืม
คนหลายหลายอีหลีอีหลอบุญละ
ค่ะ
หลายจนได้ย่างหลีกกันบุญละคือยังไปคือยังเข้าไปคือยังเป็นตลาดตะลี่ร้านค้าร้านหยังมันเราได้เสือได้ข้าวต้มขนมมันก็เอาให้
ค่ะ
มันเอาให้ย่านหิวมันบ่เว้าหรอกมันก็เด้ให้โลดเด้ให้นี่ก็เอาแล้วมันโลด
ค่ะ
เขาเว้ากันพุ่นละเขาเว้ากันก็ฟังเอาซื่อๆว่าดังว่าเออเอาเสือให้เพิ่นตั้งสันตั้งสี่มันก็เว้าเขาก็เว้ากันอยู่
ค่ะ
ก็เอาเอาเสือมาผาดปลาได้ขนมก๋วยเตี๋ยวแห้งก็กินทั้งกินทั้งยางน้ำเขาล่ะ
อืม
ค่ะ
เออทั้งกินทั้งยางคือเที่ยวงานนี่ล่ะคนก็หลายไปไปไปเรื่อยๆไปเบิ่งร้านนั่นร้านนี่ส้มน้ำเขาไปล่ะ
อืม ค่ะ
ไปก็คือจังต้นไม้คือยังต้นไม้แบบมีเขาต้มขนมหอย
อืม
เป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่เป็นหลอดไฟหลอดยังแคสอยู่คือกัน
ค่ะ
หงจะโอ้ว่ะม่วนเหรอเมื่อดีว่า
ค่ะ
งานเขาโคตรกะหลายไปน้ำเขาเรื่อยๆไปคือยังขึ้นก้อนกับฝันตั้งสี่ละ
อืม
ฝันคือยังไปตาพระเอาให้นี่พระเอาเสือให้คือกัน
อืม
อืมแต่คืนก่อนนี่ฝันว่าพระเอาเสือให้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าคนหูจักที่เสียชีวิตไปแล้วเอาเสือให้
เออ เออ
อื
อืม
ม
ไปคือคือคือก้อนฝันเดือก้อนนั่นฝันเห็นมันนี่ละ
ครับ
ผู้มันเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
มันคือยังมันส่วนไปคือกันก็ไป
อืม
ไปแต่พ่อพระอยู่เขาที่เป็นบุญงานวัด
ค่ะ
ก็พ่อพระพระก็ซื้อเสื้อให้คือกัน
อืม
ตามันนี่ก็ไปไปเบิ้งเขาเล่นบั้งไฟก็ไปเบิ้งเขาเล่นแต่อยู่คนละกลุ่ม
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็อยู่กลุ่มเพิ่น
เออเขาก็บั้งไฟขึ้นได้เจ็ดสิบวิมันก็เฮ้ว่าสันเขาก็ทั้งเต้นทั้งจ้องกลางจ้องเล่น
อืม
ทั้งดึงเต้นจ้องเต้นยังอยู่กันอยู่
ค่ะ
โอ้มึงได้เงินนอกคือได้ใจมึงได้เงินเนาะมึงได้หลายเนาะว่ากูคือได้เท่านี้ว่าก็คิดว่า
อืม ค่ะ
บั้งไฟขึ้นได้เจ็ดสิบวิ
อันนี้อันนี้ฝันขึ้นก่อนนี่แม่นบ่คุณพ่อ
เออฝันก่อนนี่
ค่ะ
อืม
ฝันได้สองสามมื้อละ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นมันอีก
อืม
มันก็เอาเสือเอาแนวอยู่แนวกินให้คือกัน
ค่ะ พาไปเที่ยวพร้อม
เออคือยังไปเที่ยวน้ำมันละ
อืม
ไปคือยังได้เสือได้กินนั่นกินนี่ละคือยังสีมาคือยังสิขามน้ำขามในนี่ละ
อืม
คือยังสิขามน้ำขามท่านี่ละ มา มาก็คือยัง จังไดคือยังพ่อพวก สิไปบุญคือกันนี่ละ ก็เว่าสู่เขาฟังว่าสิเมื่อแล้วก็ว่าจังซี่
ค่ะ
เออสิเมื่อแล้ว ก็ตั้งสั้นแล้วก็ เสด็จขึ้นรถแล้ว
อืม
อืม หูเมื่อขึ้นมา
เสด็จขึ้นเลย
อืม
แสดงว่าพ่อนี่ฝันเห็นเพิ่นสองคืนในที่คันน่ะ
เออ
คืนก่อนก็เห็น
อืม
ฝันขึ้นก้อนก็เห็น
คืน คืนก่อนนี่ก็จะ
เขาพาเที่ยวคือกันแม่นบ่
คืนก่อนไปเที่ยวบุญบั้งไฟ
เขาพาไปเบิ่งบุญ
อืมพาไปเที่ยว
อืม
เที่ยว
บุญบั้งไฟ
เออ
คืนนี้ก็พาไปเที่ยวอีกไปพาส้ม
เออ
งาน ไป
งาน
งาน
เที่ยว
ว่าซั่น
คือยังเป็นงานนี่แหละ
งาน ค่ะ
ฝันเห็นสองคืนซ้อน
เออ
ฝันว่าผีพาเที่ยวเนาะค่ะ
เออ
ผีพาเที่ยวงานบั้งไฟ งานบุญเนาะค่ะ
เออ
แล้วก็ซื้อของให้พร้อม
เออ
ค่ะ คุณพ่อนี่ฝันอยู่สองเทื่อ ฝันเทื่อแรกเทื่อสอง
ฝันเห็นผู้เก่านี่แหละ
ค่ะ หลังจากไปตามคลิปแรกเนาะ ไปตามคลิปแรกมาคุณพ่อก็มาฝันอีกสองเทื่อ
เออ เออ
ฝันเห็นแต่ผีผู้เก่า
ผู้เก่านี่แหละ
แต่ว่าสมัยยังมีชีวิตก็คือเป็นหมู่กัน
หมู่กัน
อืม
ลูกลูกเอื้อยลูกเอื้อยแม่
ค่ะ แล้วอายุตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่จักปีคะคุณพ่อ
อยู่ประมาณห้าสิบเก้านี่ละ
ห้าสิบเก้าปีเนาะค่ะ
เออ
อายุผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วพาคุณพ่อไปเที่ยว
เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อก็ได้หกสิบเอ็ดหกสิบสองอย่างนะ
บัดนี้ ค่ะอายุของคุณพ่อนี่หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองปีเนาะค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะ
เออ
จับอายุค่ะท่านผู้ชม จับอายุของผู้ที่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะ กับอายุของพ่ออ้วนเนาะค่ะเพราะว่าพ่ออ้วนนี่
ครับ
ได้เสื้อผ้าได้สิ่งของเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าผีนี่ซื้อให้ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมฝัน มื้อก่อนนี่เนาะครับเนาะฝันว่าอันบั้งไฟไปเที่ยวบุญบั้งไฟบั้งไฟขึ้นได้เท่าใดก็พอเจ็ดสิบวิ
เออ เออ เจ็ดสิบวิ
อืมก็จับไปนำเนาะค่ะเจ็ด
นั่น เจ็ด
เออ
ศูนย์ค่ะ
สิบวิเจ็ดศูนย์
เพราะว่าเขาบอกว่าเจ็ดสิบวิบอกค่ะคุณพ่อในความฝัน
อืม เออเขาประกาศใส่เครื่องหมดแล้วเลย
อืม ติดไปนำค่ะ
อ่า
เจ็ดสิบวิ
เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
ตัวเลขที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน คุณพ่อสิให้ตัวใดแน่
หัวก็เลขอายุนี่แล้วนำหกสิบเอ็ดหกสิบสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มันตายก็ห้าสิบเก้า
ค่ะ
เพราะว่าบั้งไฟที่ขึ้นก้อนนั่น ฝันว่าเขาประกาศแต่เครื่องได้เจ็ดสิบวิเด้อ
อืม เอาไปนำเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ติดไปนำค่ะ ตัวเลขก็สิมีอยู่สี่ขุมค่ะท่านผู้ชม
อืม
เป็นตัวเลขสี่หลุมเนาะค่ะ ที่คุณพ่อให้มาในงวดนี้ค่ะ
อืม เออ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขหูสุขคนค่ะ
ครับ
ถ้าคุณพ่อฝันอีกก็สิมาตามโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะ แต่ถ้าบ่ฝันก็คือคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของคุณพ่อแล้วค่ะ
ครับ
เออ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แล้วล่ะ
ซ้ำนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันอยู่สองเทื่อคือกันค่ะท่านผู้ชม หลังจากมาตามเพิ่นคลิปแรกเนาะค่ะ เพิ่นก็มาฝันเลยสองเทื่อแล้วเพิ่นว่าค่ะ ค่ะเทื่อแรกนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่า หมู่เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ ไปเที่ยวงานบั้งไฟเพิ่นว่าก็ไปพ้อกันเพิ่นว่าหมู่เพิ่นนี่ก็เลยส่วนเนาะค่ะส่วน ไปเที่ยวในงานบั้งไฟเนาะค่ะ ก็เลยไปได้ยินเขาประกาศ เพิ่นว่าประกาศเจ้าหน้าที่เขาประกาศว่าบั้งไฟนี่ อีกเจ็ดสิบวิสิขึ้นเพิ่นว่าค่ะ อีกเจ็ดสิบวิบั้งไฟสิขึ้นเขาว่าค่ะ ในความฝันฝันแรกเนาะค่ะพอฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็มาฝันอีก เพิ่นว่าฝันว่า หมู่ผู้เก่านี่ละเพิ่นว่ามาหาอีกแล้วมา ส่วนเพิ่นนี่ ไปเที่ยวงานเพิ่นว่าแต่เป็นงานบุญเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็พาเพิ่นไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เพิ่นว่าซื้อแนวกินแนวอยากให้กินเพิ่นว่าค่ะ ได้กินได้เสื้อผ้าใหม่นำเพิ่นว่าค่ะฝันล่าสุดนี่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ฝันเกี่ยวแต่กับหมู่ผู้เก่าเนาะค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้ว คุณพ่อเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือห้าเก้าเนาะค่ะ เป็นอายุของหมู่เพิ่น ตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ ส่วนเจ็ดศูนย์นี่เป็นเลขเจ้าหน้าที่ประกาศในงานบุญบั้งไฟเนาะค่ะ ว่า อีกเจ็ดสิบวิบั้งไฟสิขึ้นเนาะค่ะ หกหนึ่งอย่างหกสองนี่เป็นอายุของพ่ออ้วนค่ะ เพราะว่าพ่ออ้วนนี่ฝันเกี่ยวกับเจ้าของ เทิงสองฝันเนาะค่ะ อายุของพ่อกับหกสิบเอ็ดปีอย่างหกสิบสองปีเนาะค่ะ อายุของพ่ออ้วนก็สำคัญค่ะ เพราะว่า ฝันว่าเขาซื้อนั่นซื้อนี่ให้เนาะค่ะได้นั่นได้นี่ก็ติดอายุคุณพ่อไปนำค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่ออ้วนสุขหูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมกลับนำในเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้สาวหนิงขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ